สวัสดีค่ะ พบกับ เอ็ม แคท News รอบรั้วเฟื่องฟ้า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามเช่นเคยนะคะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามจัดทำอาหารปรุงสำเร็จ มอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ ในโครงการอาชีวเกษตรและประมง ส่งด้วยใจให้ทีมแพทย์ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นายปรัชญา ตะภา ผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้นำผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรของวิทยาลัย ประกอบอาหารพร้อมปรุง บรรจุในภาชนะเป็นข้าวกล่อง เพื่อนำไปมอบให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ในจังหวัดมหาสารคาม โดยได้มอบหมายให้นางวิริยาเตโช รองผู้อำนวยการ นำคณะครูและบุคลากร ไปมอบข้าวกล่องจำนวน สองร้อย กล่อง ให้แก่บุคลากรทางการแพทย์ โดยในวันนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม ได้นำไปมอบให้แก่บุคลากรของโรงพยาบาลสุทธาเวช คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เพื่อนำไปบริโภค หรือเพื่อนำไปเป็นประโยชน์ในการสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ต่อไป ซึ่งในโครงการนี้สืบเนื่องจากคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชในฐานะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ที่รับผิดชอบดูแลสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กำกับงานด้านอาชีวเกษตร ได้เล็งเห็นถึงขีดความสามารถ ความพร้อมของคณะผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักศึกษาของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม และวิทยาลัยประมงทั่วประเทศ ซึ่งในแต่ละวิทยาลัยนั้นมีความสามารถในการผลิตพืชผักทางการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ ผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป และผลผลิตอื่นๆอีกมากมาย และมีคุณภาพ จึงได้ดำเนินการขับเคลื่อนโครงการอาชีวเกษตรและประมงห่วงใยประชาชนขึ้น เพื่อดูแลช่วยเหลือ และเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แก่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า บุคลากรทางการแพทย์ และประชาชนที่เดือดร้อนทั่วประเทศ พบกับ เอ็ม แคท News รอบรั้วเฟื่องฟ้า วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ